สว่างมากเอาสว่างก็จริงเพราะว่าไหลดำนะ <laughs> เด็กเสีย Sugar Baby แปลว่าเด็กเสีย เฮ้ยสีส้มนี่มันเป็นธรรมชาติเหรอปากคนเรามันสีส้มได้ปะก็ไม่น่าเป็นธรรมชาติไหม <laughs> อุ้ย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอตาเนี่ยลงงานผิวมาแล้วนะคะยังไม่ได้ลงแป้งนะคะเพราะว่าไอตาเนี่ยไปเจอตัวนี้มาจ้าน่ารักมากๆเลยตัวนี้เนี่ยเป็น tint ของจุฬาเฮิร์บนะคะไอตาไปเจอมาจากเซเว่นไอจะบอกว่าตัวเนี้ยเวลาวางอยู่บน shelf อะมันน่ารักแล้วมันก็เด่นขึ้นมาเลยคือไม่รู้มันเด่นสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่อย่างไอตาเดินอะเวลาเข้าเซเว่นเนี่ยตาจะชอบไปดูพวกแบบเครื่องสำอางซองครีมซองด้วยว่าเอ้ยอันไหนมาใหม่อันไหนน่าสนใจน่าซื้อมาลองแล้วตัวนี้คือมันแบบเฮ้ยน่ารักมากไอตาก็เลยโดนมาเขามีทั้งหมด3สีจ้าอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นของจุฬาเฮิร์บก็คือต้องมีแตงโมบอกเลยว่าเหมาฟาร์มแตงโม1แบรนด์นี้คือยืนหนึ่งในการเรื่องเหมาแตงโมทั่วประเทศเพราะว่าจะต้องเอามาใส่ทั้งในสกินแคร์ทั้งในกันแดดทั้งในทุกอย่างต้องมีแตงโม <laughs> ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาเคลมว่าช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ทำให้ริมฝีปากเนี่ยดำครึ้มคือตาเคยได้ยินมีบางคนบอกว่าใช้ลิปถูกๆระวังนะปากจะดำไอ้ตามไม่แน่ใจเหมือนกันว่า mechanic ไหนหรือ ingredient ไหนที่มันจะทำให้ปากดำแต่ตัวนี้เขาบอกว่าเขามีสารสกัดจากแตงโมวิตามิน B3 นะคะทาแล้วริมฝีปากเนี่ยไม่แห้งลอกอิ่มสวยเป็นธรรมชาติอ่ะเรามาดูสีกันค่ะเขามีทั้งหมด3สีนะคะสีเบอร์1จะเป็นอันนี้อันแดงนะคะอันนี้จะเป็นสี01 Golden Queen ก็งงเหมือนกันสีแดงแต่ชื่อ Golden Queen นะคะ whatever นะคะจะเป็นออกแบบแดงๆแปรดๆออกมาเลยตัวนี้สีแดงสดสีชัดจัดเต็มเลยนะคะสีที่2นะคะจะเป็นสี Sugar Baby นะคะเป็นสีชมพูหวานเจี๊ยบหวานแจ๋วหวานแหววนะคะ Sugar Baby แปลว่าอะไร เด็กเสีย Sugar Baby แปลว่าเด็กเสีย และสีที่3นะคะตัวนี้สี Sun Orange เป็น tint สีส้มสดใสนะคะน่าจะถูกใจคนที่ชอบสไตล์ปากจมๆแต่งหน้าโทนจมๆเกาหลีส้มๆซ่าๆสดใสเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้เฮ้ยสีส้มนี่มันเป็นธรรมชาติเหรอปากคนเรามันสีส้มได้ปะก็ไม่น่าเป็นธรรมชาติไหม <laughs> ทั้ง3สีนี้เนี่ยนะคะไอตาว่าโดยรวมค่อนข้างครบโทนเพราะว่า tint เนี่ยก็ส่วนมากคนก็จะนึกถึงแดงชมพูส้มอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างครบทุกความต้องการเลยตัวนี้เนี่ยจะเป็น tint น้ำนะคะ3สีนี้เนี่ยไอตาเนี่ยจะชอบสีชมพูมากที่สุดเพราะว่าไอตาเนี่ยจะชอบแบบติ่งติ่งชมพูเพื่อที่จะขับให้หน้าเราดูหวานเราดูอ่อนเยาว์จากหน้าเราอาจจะดูแบบว่า <laughs> พอเติมความสีชมพูเข้าไปมันจะดูหวาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตาจะเอาสีนี้นะคะ 02 Sugar Baby เนี่ยมาแต่งให้ดู เรียกว่าแต่งให้ดู เพราะว่า tint ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทาแค่ปากได้อย่างเดียวเขาทาตาแล้วก็ทาแก้มได้ หรือว่าถ้าคุณอยากจะทาหู หรือทาข้อศอกก็ทาได้ แต่ถามว่าจะทาทำไม <laughs> หลักๆก็ใช้ตาแก้มปากได้ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูกันค่ะมาค่ะก่อนอื่นนะคะตาจะใช้ในการทาเป็น brush on ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามธรรมชาติของ tint เขาจะมีความ stain แล้วก็ติดค่อนข้างทนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้บนลงบนแก้มเนี่ยให้เราใช้ทีละข้างก่อน สีเขาจะค่อนข้างชัดเจนมาก ไม่ต้องลงเยอะนะคะทุกคนอาจจะแบบประมาณหนึ่งและเราก็รีบเกลี่ย อันนี้ไอตาลงเป็น cushion แต่ว่ายังไม่ได้ลงแป้งลงบนผิวนะคะ เวลาที่เราจะใช้พวกแบบแก้มที่เป็น tint เราต้องลงก่อนลงแป้ง อันนี้คือลงหนึ่งรอบนะคะ สีค่อนข้างเป็นสีชมพูชัดเจนแล้วนะ จริงๆไอตาคิดว่าไอตาจะเอาสีประมาณนี้ เพราะว่าไอตาอยากจะให้มันเด่นที่ปาก เดี๋ยวเราจะมาสวอตที่ปากให้เห็น แก้มอาจจะไม่ต้องแบบชมพูมากนะคะ แต่แนะนำว่าจะต้องเกลี่ยเร็วสักหน่อย ไม่งั้นมันจะแห้งไวนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น tint เนื้อน้ำเนาะ มาเดี๋ยวเรามาอีกข้าง อีกครั้ง ใส่รอเรือทำไม ควบกล้ำทำไม เอ้ย ต้องจำด้วยนะว่าเราแต้มไปประมาณแค่ไหนเยอะน้อยเท่ากันไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน แต่ถ้ามันไม่เท่ากันอ่ะเราก็แต้มเพิ่มอีกนิดนึงแนะนำว่าเวลาเราใช้อะไรแบบเนี้ยเราไม่ต้องแต้มเยอะค่ะ ถ้ามันไม่พอเราค่อยแต้มเพิ่ม อันนี้ตารู้สึกว่าข้างนี้แดงกว่าข้างนี้ เดี๋ยวตาจะเติมข้างนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าตาลงแป้งฝุ่นแก้มมันอาจจะจางลงอีกนิดนึงนะ เพราะว่าแป้งฝุ่นมันก็อาจจะมีการแบบปกปิดไปนิดนึง แต่ว่าตาไม่ซีเพราะว่าตาอยากให้ลุคนี้มันเด่นที่ปาก เราอยากให้รู้ว่าเวลาเราทาลิปทินเนี่ยสีชัดๆมันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ตาเนี่ยแอบคิดนิดนึงนะว่ามันทาตาได้ด้วยเหรอวะ tint แบบน้ำนะ มันไม่ใช่แบบครีมไม่ใช่เจลลี่นะคะ แต่ในเมื่อเขาบอกว่าได้ เราก็ต้องลองนิดนึงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขาดูชัดมากเลยอะ พอเราเกลี่ยปุ๊บสีก็จะจางลงนะคะ จะไม่ได้ชัดมาก นิดหนึ่งประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองเอามือเกลี่ยดูดีกว่า โอ้ถ้าเอามือเกลี่ยสีมันจะชัดมาก เนี่ยแดงเลย เอ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ คือข้อดีของ tint น้ำก็คือเนื้อมันบางเบาใช่ไหมทุกคน มันจะไม่เป็นก้อน ไม่เป็นคราบเหมือนพวกแบบครีม ถ้าแบบใครเป็นคนผิวมันบางทีใช้แบบครีมระหว่างวันมันเป็นก้อนไง แต่อันนี้คือมันแบบเป็นน้ำก็ดีนะเฮ้ย มันทำให้ผิวเราดูแบบ ดูมีสีสัน ดูมีแก้ม ดูมีตาชมพูเลยอะใช้ได้นะเนี่ยน้อง tint แตงโม ทีนี้เดี๋ยวไอตาจะแต่งหน้าขั้นตอนอื่นๆ แล้วเดี๋ยวเราอะจะมาทา tint ว่าทีนี้เวลาลงบนปากปุ๊บจะเป็นแบบไหนค่ะ แต่งหน้าเกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาสีน้อง Sugar Baby กันนะจ๊ะ เป็นสีชมพูใดๆตื่นเต้นเขาจะเป็นสีประมาณไหนนะ เฮ้ย จริงๆเอาแค่นี้ก็สวยแล้วอะแค่นี้ก็สวยแล้วอะทุกคน Sugar Baby เอาเรื่องอยู่นะ เสียก็คือใจอ่อนแล้วอะตอนเนี้ยหวานมากทุกคนดิฉันก็คือแบบหวานงานแม่อ้ำหนึ่งงานแม่อ้ำพัดหนึ่งที่แบบว่าข้างในทาทินแดงๆอะไรเงี้ยเฮ้ยจริงๆมันสวยนะ ดีนะ แต่มันยังสวยไม่เสร็จไง หน้าเรามาแล้วผมเรายังไม่มาชุดเรายังไม่มาขอไปแปลงร่างก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลุคสีชมพูเฮ้ยเยอะไปว่าเราคือก็ไม่เยอะอยู่แล้วเราเป็นสาวหวานอยู่แล้วแม่ก็ต้องแบบอันนี้ก็ติดคอเกยคอขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลิปสีชมพูเบอร์2 Sugar Baby นะคะเป็นสีที่ตารู้สึกว่ามันมีความหวานแต่ว่าในความหวานของมันจะไม่ใช่สีชมพูที่อ่อนจนรู้สึกว่าทาทำไมแต่เป็นสีชมพูที่เข้มแต่ว่าเราสามารถทาเป็นด้านในเข้มๆแล้วก็ blend ออกมาด้านนอกได้นะคะอย่างไอตาเนี่ยเป็นคนที่เครื่องหน้าเข้มหน้าแบบจะดูคมจะดูเต็มไอตาก็เลยชอบลิปที่มันออกโทนสีชมพูหน่อยจะช่วยขับให้หน้าดู soft ดูอ่อนเยาว์ดูหวานดูละมุนใสๆ cute ๆนั่นเองพอได้สีชมพูเติมเข้าไปนะคะคือดูเปลี่ยนลุคไปเลยดูเป็นสาวหวานขึ้นมาเลยค่ะ
เอ้าแล้วมีสามสีทำไมทาสีเดียวเองอะ
โอ้ยไม่ได้ทาสีเดียวหรอกเดี๋ยวเราจะมีสวอชให้ดูทุกสีเลยค่ะ สี 03 Sun Orange เนี่ยนะคะก็จะเป็นสีอมส้มนะคะไม่ได้ส้มแบบออกเหลืองไปเลยนะแต่ก็จะเป็นส้มที่ทาแล้วหน้าดูขับดูผ่องดูสว่างคือตอนนี้หน้าตาดูแบบสว่างมากเอาสว่างก็จริงเพราะว่าไหลดำนะ <laughs> ไม่ใช่คือมันทำให้ดูสดใสนะคะแล้วก็สามารถแบบเป็นเปรี้ยวๆซ่าๆสาวๆกากันก็ได้แล้วแต่ลุคที่เราจะแต่งแต่ตาเนี่ยก็แต่งลุคดูแบบหวานๆขอหวานนิดนึงแม่ปกติไม่ค่อยได้หวานหรอกวันนี้ทาทินก็เลยอยากจะทำให้หน้ามันดูแบบอ่อนเยาว์แต่งสไตล์เบาๆหรือว่าใครจะทาน้อยๆแตะหน่อยๆมันก็จะดูสดใสธรรมชาติสายเกาเนี่ยน่าจะชอบค่ะแล้วก็สีสุดท้าย สี 01 Golden Queen สีนี้นะคะเป็นสีแดงสดเลยค่ะ ถ้าพูดถึงปากแดงเนี่ยคนก็จะต้องนึกถึงความเซ็กซี่เผ็ดยั่วยวนนะคะ แต่ tint สีแดงเนี่ยเราสามารถทาได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นทาด้านในเข้มแล้วก็ไล่ ombre ด้านนอกอ่อนๆ ให้มันดูสดใสดูซ่าน่ารักนะคะ หรือว่าจะทาเต็มปากก็จะได้ลุคเซ็กซี่สวยแซ่บเดี๋ยวตาลองทาเต็มปากหน่อยละกัน ทาเต็มปากแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกลุคหนึ่งไปเลยค่ะ สวยเผ็ดแซ่บเซ็กซี่ยั่วยวน และที่สำคัญนะคะ ลิปตัวนี้เขาบอกว่าทาแล้วไม่ติดแมสนะคะ เอาแน่นอนก็เป็น tint มันผลึกไปกับปากแล้ว แต่ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวตาจะลองให้ดูนะคะดิฉันจะใส่แมส คือตอนนี้ดิฉันจะใส่ยังไง ให้มันผ่านต่างหูอันใหญ่มาหึมา จะต้องใส่เข้าไปในต่างหูเลยนะคะ ถามว่ามันติดไหมมันติดแต่ติดน้อยมาก เพราะว่าดิฉันทาเต็มปากแล้วดิฉันทาสีแดงเลย ถ้าเกิดไม่ทาเยอะเท่าไอตาเนี่ยมันอาจจะติดน้อยกว่านี้หรือว่าไม่ติดเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปโฟกัสว่าลิปติดแมสไหมเอาโฟกัสแค่ว่า cushion หรือรองพื้นเราอะติดแมสไหมเหอะ เป็นสีน้ำตาลยิ่งกว่านะแต่ถือว่าทำได้ดีมาก เพราะว่าถ้าเป็นลิปปกติเนี่ยจะติดเยอะกว่านี้มากนะคะ ไม่ใช่แค่ติดแมสนะคะ ติดคาง บางทีติดมาถึงแก้มโดยรวมแล้วนะคะลิป tint แตงโมของจุฬาเฮิร์บเนี่ยไอตารู้สึกว่าทำโทนสีมาได้ค่อนข้างครอบคลุมดีเนาะอย่างลิปเนี่ยมันก็ต้องมีชมพูส้มแดงประมาณนี้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจซองเนี่ยน่ารักสดใสเดินผ่านเซเว่นก็คือเตะตามากสะดุดตาสุดๆนะคะ เขาเป็นลิป tint แบบน้ำที่ทาแล้วเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ตกร่องเพราะว่าเนื้อเขาบางเบามากๆ แห้งง่ายด้วยนะคะ เวลาทาเนี่ยก็รวดเร็วสวยเร็วทาปุ๊บสวยปั๊บไม่ต้องใช้เวลามากนะคะ ทาปุ๊บแล้วหน้าสดใสคือ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเต็มเท่าไอตาเนี่ยไอตาก็รู้สึกว่ามันก็รอด แล้วก็สะดวกที่สามารถทาตาได้ ทาแก้มได้ทาปากได้ ซื้อแค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็แต่งได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูสดใสเนาะเปลี่ยนลุคจากโทรมๆเศร้าๆเซ็งๆเนี่ยให้ดูสดใสดูแบบมีอะไรขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ทั้ง3สีเนี่ยนะคะทำสีออกมาได้ดีเลยเหมาะกับคนทุกสีผิวไว้ตาเนี่ยลองทาทั้ง3สีแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารอดมากๆคนผิวเข้มก็ทาได้ happy ไม่ติดแมสแล้วแอบคิดนิดนึงนะว่าเวลาจุ๊บจะติดหรือเปล่า เฮ้ยเราจะต้องไป kiss proof กันนิดนึงแล้วแหละ ได้ค่ะ เราได้หนูทดลองมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองจุ๊บดูนะคะ อุ้ยไม่รู้จริงด้วยอ่ะ baby is kiss proof อุ้ยทุกคนแมสก็ไม่ติด จุ๊บก็ไม่ติดเลิศขนาดนี้ต้องตำแล้วล่ะค่ะ ลิปทินแตงโมจุลาเฮิร์บเนี่ยซองละแค่ 49 บาท มีขายที่เซเว่นแล้วก็ beauty shop ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อย่าลืมไปตำกัน ชอบสีไหน แดง ชมพู ส้ม คอมเมนต์บอกหน่อย ใครทีมแดง ใครทีมชมพู ใครทีมส้ม ถ้าอย่างไอตานะจริงๆแล้วอ่ะก็ชอบทุกสีแต่ขอเป็นทีมชมพูละกันหวานหวานเพราะเราเป็นสาวหวานอยู่แล้วหนึ่งหวานหวานเหมียวเอยอยู่แล้วหนึ่งนะคะ ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็แฮชแท็กโอ้ยดิฉันก็ถือของแล้วก็อะไร วางก่อนจะขายเลยนักหนาแฮชแท็ก be your best นะคะ ไม่ว่าจะชอบลุคไหนหรือว่าเราอยากเป็นใคร แต่ว่าจะบอกว่าเป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ แต่วิดีโอนี้ดิฉันมีตัวเองหลายแบบจังเลย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.